งานกองนี้รีบทำให้เสร็จภายในเย็นนี้ไม่เสร็จไม่ต้องกลับบ้าน
ใช่ ไอ้คนบ้านนอกดูท่าแล้วเนี่ยน่าจะใช้คอมไม่ค่อยคล่องสินะ
งานนำเสนอชิ้นนี้ใครเป็นคนทำ
เจ้านายคะใจเย็นๆก่อนนะคะเดี๋ยวหนูขอดูก่อน อ๋อ งานชิ้นนี้ไม่ใช่ของหนูแน่นอนค่ะ อ๋อ นางคนนี้นางคนนี้เป็นคนทำค่ะ
อิงฟ้า ผมเป็นคนมอบหมายให้คุณทำงานนำเสนอชิ้นนี้ไม่ใช่ ทำไมคุณถึงปล่อยให้คนอื่นเขาทำ คุณรู้ไหมว่างานนี้มันสำคัญกับผมมากแค่ไหน
เจ้านายคะพอดีว่าสองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยสามีน้อยของหนูกลับมาจากต่างประเทศหนูก็เลยต้องลางานพาเขาไปเที่ยวก็เลยฝากนางคนนี้ทำ อ๋อใช่ค่ะเจ้านายพอดีว่าลุงพลกับป้าแตนอะทะเลาะกันอยู่ที่โกดังเดี๋ยวหนูขอไปเคลียร์ก่อนนะคะ
ใช่ครับใช่ครับไปฟ้าไปกันเถอะ
เจ้านายคะ งานชิ้นนี้ หนูเป็นคนทำเองค่ะ เอ่อถ้าเกิดว่าหนูทำผิดหรือว่าทำไม่ดีตรงไหนเจ้านายบอกหนูได้เลยนะคะเดี๋ยวหนูเนี่ยจะรีบเอาไปแก้แล้วก็ทำให้ดีที่สุดเลยค่ะ
หนู หนูมั่นใจใช่ไหม ว่าผลงานชิ้นนี้เนี่ย หนูเป็นคนทำเอง
แน่ใจค่ะ
หนูทำงานที่บริษัทนี้มากี่เดือนแล้ว
กำลังจะเข้าเดือนที่หกแล้วค่ะ
หกเดือน แล้วใช้เวลาทำงานนี่นานแค่ไหน
เอ่อ สามเดือนค่ะ เจ้านายคะ ค่าใช้จ่ายของงานชิ้นนี้มันอาจจะสูงไปหน่อยนะคะเพราะว่า หนูต้องวิ่งไปหาข้อมูลตามไร่ตามสวนเพื่อที่จะมาทำวิจัยอะค่ะไหนจะต้องตัดต่อแล้วก็สร้างภาพ ยังก็แล้วก็อย่างอื่นอีกมากมายเลยนะคะ แล้วก็สามเดือนที่ผ่านมา หนูมาทำงานทุกวันแบบไม่มีวันหยุดเลยแถมยังต้องทำโอทีจนดึกเลยนะคะ เอ่อ เจ้านายคะ ถ้าเกิดเจ้านายไม่พอใจกับงานตรงไหนเจ้านายบอกหนูได้เลยนะคะ ส่วน ค่าใช้จ่ายทั้งหมด หนูเป็นคนรับผิดชอบเองก็ได้ค่ะ
นี่หนู หนูรู้ไหมว่าผลงานชิ้นนี้เนี่ย หนูทำออกมาได้ดีมาก พี่ปล่อยคลิปโฆษณาลงไปเนี่ยนะ ยอดขายของบริษัทของเราปัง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  ทำเงินได้มหาศาล ทำให้บริษัทของเราเนี่ย กลับมามีชื่อเสียงอีกครั้งหนึ่ง นี่เป็นเงินโบนัส สำหรับคนที่ทำผลงานชิ้นนี้ อ่ะ รับไว้
เดี๋ยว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  เจ้านายคะเงินโบนัสนี้ต้องเป็นของหนูสิคะ
อะไรนะ เป็นของเธอได้ไงอิงฟ้า
เจ้านายคะ นี่ค่ะผู้นำเสนอชิ้นงานเป็นชื่อของหนู ดูสิคะรายชื่อผู้นำเสนอชื่อนางสาวอิงฟ้านามสกุลชอบแย่งผลงานเป็นไงคะเจ้านายเป็นของหนูจริงๆ
เจ้านายคะแต่ว่างานชิ้นนี้หนูเป็นคนทำนะคะ
นี่ไอ้บ้านนอกแกอย่ามาพูดมั่วนะ
พอได้แล้ว นี่หนู ตกลงนี่มันหมายความว่ายังไง ทำไมชื่อคนนำเสนอเนี่ยถึงเป็นชื่อของหน้าอิงฟ้าล่ะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ แต่ว่า หนูทำงานชิ้นนี้เสร็จหนูก็ไปส่งบนโต๊ะของเจ้านายเลยนะคะ
นี่แกจะหาว่าฉัน
พอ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  คำนี้ พวกคุณสองคนเนี่ยตามผมขึ้นมาที่ห้องทำงาน
ค่ะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวถ้าแกเข้าไปในห้องเจ้านายเนี่ยแกน่าจะรู้นะว่าแกต้องพูดอะไร ถ้าแกพูดไม่ดีแล้วก็แกน่าจะรู้ตัวดีว่าต้องเจอกับอะไร รูดซิปปากให้มันดีๆล่ะ
นี่ เก็บปากไว้แตกหน้าหนาวดีกว่า ถ้าเกิดว่าแกพูดอะไรออกมาไม่ดีให้เจ้านายได้ยินแล้วก็ แกเจอดีแน่
นี่หลบไปข้างหลังเลยนะ <laughs> เจ้านายคะงานนำเสนอชิ้นนี้เนี่ยเป็นของหนูจริงๆนะคะ โบนัสนี้ต้องให้หนูนะคะเจ้านาย
หรอ ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณเป็นคนทำผลงานชิ้นนี้ขึ้นมาเอง ไหน ลองนำเสนออะโวคาโดลูกนี้ให้ผมดูหน่อยสิ
ได้สิคะ อะโวคาโดนี้เนี่ยชื่อว่าพันธุ์แฮกค่ะเป็นพันธุ์ที่แพงที่สุดในตระกูลอะโวคาโดเลยนะคะแล้วที่สำคัญเนี่ยกินแล้วมีประโยชน์ต่อร่างกายมากๆเลยนะคะ อะแต่ว่ามีประโยชน์อะไรเนี่ยหนูก็ไม่รู้ค่ะจำไม่ได้ อยากรู้ก็ไป search ใน Google เอานะคะแล้วก็
เฮ้ยพอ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  เธอนำเสนออะไรของเธอเนี่ย ไม่ตรงกับในแฟ้มเลยสักนิดไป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 อยู่ข้างหลังนู้น
ยังไงคะพอดีว่าวันนี้ฉันปวดหัวนิดหน่อยนะคะก็เลยจำไม่ค่อยได้
เฮ้ยพอพอพอฉันไม่อยากฟัง รีบไปอยู่ข้างหลังนู้นไป หนูไป
ค่ะ
อ่ะนำเสนออะโวคาโดสิ
อะโวคาโดเป็นผลไม้ที่มีหลากหลายวิตามินในลูกเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน บี ช่วยป้องกันโรคเหน็บชา วิตามิน ซี ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน วิตามิน เค ช่วยป้องกันการแข็งตัวของเลือด วิตามิน อี ต่อต้านอนุมูลอิสระลดการอักเสบในร่างกายค่ะ โฟเลตจะช่วยเกี่ยวกับโรคโลหิตจาง ส่วนโพแทสเซียมเนี่ยก็จะช่วยเกี่ยวกับการควบคุมความดันโลหิตค่ะ แล้วก็อะโวคาโดเนี่ยจะเป็นผลไม้ที่สามารถปลูกในพื้นที่สูงนะคะ ไม่สามารถปลูกในพื้นที่ราบได้ค่ะ สูง แต่ว่าไม่ควรทานเยอะนะคะ เพราะว่าไขมันจะเยอะค่ะ
นำเสนอได้ดีมากเลยครับ อิงฟ้า คุณเห็นหรือยัง คุณเห็นเขานำเสนอหรือยัง ทีนี้คุณจะยอมรับได้หรือยัง ว่าผลงานชิ้นนี้เนี่ยเป็นของใคร
ก็ต้องเป็นของหนูสิคะเจ้านาย เขาเนี่ยนำเสนออะไรก็ไม่รู้ ไร้สาระ ยุ่งยาก ปวดตับ
อิงฟ้า คุณฟังผมนะ คุณรีบไปที่ฝ่ายบัญชี รับเงินเดือนเดือนนี้ของคุณ แล้วออกไปจากบริษัทผมซะ
เจ้านายคะ นี่มันอะไรกันคะ
ยังไม่ได้มาถามอีกเหรอ คุณเนี่ยนะเป็นคนที่จิตใจดำ จิตใจต่ำช้า เอาดีเข้าตัว มีไว้ก็หนักบริษัทเปล่าๆ ผมจะมีคุณไว้ทำไม รีบออกไปเดี๋ยวนี้เลย
เจ้านายคะ
ออกไป หนู พี่ดูหนูแล้วเนี่ย เป็นคนที่ทำผลงานออกมาได้เยี่ยมมากเลยนะครับ ตั้งใจทำงาน ทุ่มเทให้กับงาน เป็นคนที่ละเอียดอ่อนในการทำงานมาก ถ้าเกิดว่าบริษัทของพี่ มีคนอย่างหนูทำงานอยู่ด้วยเนี่ย บริษัทต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน เงินโบนัสนี้เนี่ย หนูสมควรได้รับมันนะ อ่ะ แล้วพี่ก็จะเลื่อนตำแหน่งให้หนู เป็นหัวหน้าผู้จัดการ แทนอิงฟ้า หนูสนใจไหม
จริงเหรอคะ เจ้านายคะ หนูขอบคุณมากเลยนะคะ ที่เจ้านายให้โอกาสคนบ้านนอกอย่างหนู
พี่ไม่ได้เป็นคนให้โอกาสหนูหรอกครับ แต่หนูเป็นคนสร้างโอกาสนี้ขึ้นมาเองต่างหาก สู้ๆล่ะ อย่าทำให้พี่ผิดหวังนะ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ หนูจะไม่ทำให้พี่ผิดหวังแน่นอนค่ะ